ครับอ่ะสลับมาดูการบ้านการเมืองนายกรัฐมนตรีเช้านี้ลงพื้นที่กาญจนบุรี เป็นบุรีที่2นะครับหลังจากปฏิบัติการเริ่มเมื่อวานนี้ทัวร์นกขมิ้น
สุพรรณบุรีก่อน
สุพรรณบุรี
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาที่กาญจนบุรีแล้วเดี๋ยวจะต่อไปราชบุรีแล้วจะไปที่เพชรบุรี
เพชรบุรี
และประชุมครม.สัญจรเพชรบุรีวันอังคารนี้ ภาพนี้คือนายกรัฐมนตรีลงไปจุดติดตามน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่ เทศบาลที่แก้มลิงตำบลปากแพรกเมืองกาญจนบุรี
ก็ทันทีที่มาถึงนะคะมีตัวแทนผู้นำชุมชนนำผ้าขาวม้าจากบ้านน้ำขาวมาผูกต้อนรับมอบดอกไม้พวงมาลัยแล้วก็มีการถ่ายรูปกับประชาชนค่ะ
นี่ จุดนี้เนี่ยประเด็นสำคัญคืออีก 3-4 เดือนจะเข้าฤดูฝน ต้องเร่งขุดลอบแก้มลิงให้ลึก 4 เมตรเพื่อบรรเทาปัญหา
มาว่าน้ำท่วมเนี่ยพี่น้องเดือดร้อนทุกๆปีนะครับบางปีท่วมถึงอกน้องท่วมนานมากนะครับวันนี้ทาง โครงการจากทางรัฐบาลซึ่งได้มีการจัดสรรงบมาอย่างเรียบร้อยแล้วก็ขอให้กรมโยธาธิการและผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งดำเนินการ ทำงานตามแผนให้ได้เป็นไปตามแผนเพราะว่า
หลังจากนั้นต่อเนื่องไปที่ฟาร์มโคนม ซึ่งจุดนี้ คุณอนุทินมารวมพื้นลงพื้นที่ด้วยมารอลงพื้นที่
ค่ะเป็นฟาร์มโคนม M Milk M2 Farm นะคะ
และต้องมีป้อนนมต้องมี
แล้ว นี่ค่ะป้อนนมลูกวัวอายุ1สัปดาห์2ตัวระหว่างที่ป้อนท่านนายกก็หยอกล้อลูกวัวโดยการลูบหัวลูกวัวด้วยนะคะ
อ้าวเดี๋ยวมีใครไปคิดเปรียบเทียบนะ ปกติคนเป็นนายกเธอคิดอะไร
คิดเมื่อกี้เลย
อ้าวท่านผู้ชม ขณะที่ย้อนกลับไปเมื่อวานสุพรรณบุรี คุณวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเจ้าของพื้นที่แน่นอนประกบเลย ตั้งแต่ประเด็นที่ลงพื้นที่ผลักดันเรื่องสุพรรณบุรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเพราะคุณเศรษฐาบอกเพิ่งมานะ แล้วได้เห็นที่นี่ อดีตรัฐมนตรีบรรหารศิลปอาชาทำไว้ดีเหลือเกิน จริงๆตอนเช้าไปคุยกับพระก่อน หลวงพ่อท่านอวยให้พรว่าให้โตไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกัน ไปแวะร้านอาหารแม่บวยนี่ยังติดใจอยู่เลยท่านนายกไปต้องติดใจแล้วบอกขนมชั้นที่นี่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาในชีวิต แม่บวยความจริงเขามีกุ้งแม่น้ำนะท่านนายก แล้วยังไงต่อ ไปดูการบริหารจัดการน้ำ ก็บอกอดีตนายกบรรหารเนี่ยท่านวางเอาไว้ดีแล้วคนที่จะมาสานต่อคือรัฐมนตรีวราวุธ พอตกเย็น ต้องไปที่บ้านของคุณประภัสร์โพธสุธน ซึ่ง บ้านนี้คุณประภัสร์คุยนิดหน่อยนี่ประวัติศาสตร์นายกมาตั้งกี่คนแล้วนะ
มีนายกมาเยือน4คนแล้วก็คืออดีตนายกบรรหารศิลปะอาชาอดีตนายกทักษิณชินวัตรอดีตนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายกเศรษฐาทวีสิน
แล้วคุณเศรษฐาไม่แน่ใจว่าค้างที่นี่หรือเปล่านะ
งานกับเจ้าวินมา3-4 วัน
เศรษฐา
ท่านมาเร็วไปครับ มันยังร้อนอยู่คนยังไม่พร้อมเลย
สุพรรณวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับสมัยที่ยังไม่ได้เป็นนักการเมืองก็ผ่านไปผ่านมานะครับไม่เคยมานอนค้างมาแวะทานข้าวบ้างแต่ว่า เป็นนายกเองก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่มาครับต้องยอมรับว่ามีความปลื้มปิติอย่างยิ่งครับที่ได้มาวันนี้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น นะครับเป็นนายกคนที่ 4 ที่มาที่นี่ แต่ยืนยันครับเป็นคนที่ถึงแม้จะตัวใหญ่แต่ก็ ภาษาไทยไม่แน่ใจใช้คำว่าอะไรแต่ว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า humble by the whole experience เพราะว่าทั้ง 3 ท่านที่มานี่ก็เป็น นายกในตำนานทั้งนั้นนะครับก็ผมยังดีแม้เวลาอีกไกลครับก็ ขออนุญาตมาเรียนรู้มา รู้จักกับพี่น้องประชาชนที่นี่ทุกคนนะครับก็มีความซาบซึ้งใจอีกครั้งหนึ่งครับที่ทุกท่านได้รับการต้อนรับกับผมอย่าง เข้าใจว่าอย่างเต็มใจแล้วก็ดูได้จากแววตานะครับแล้วก็จะกลับมาอีกครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับพระท่านนายกรัฐมนตรี
จะเห็นภาพเลย17 เมนูโอ้โห
กุ้งค่ะกุ้งแม่น้ำค่ะ
อาทิสุพรรณเขาดีนะ อาหารเนี่ย อาหารกลุ่มแม่น้ำอ้าวแล้วเสร็จสับอย่างที่ว่าเมื่อวานนี้ชื่นชมคุณบรรหาร แล้วก็ชื่นชมคุณวราวุฒินี่พรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในเวลาเดียวกันวันนี้คุณอนุทินไปสมทบที่ฟาร์มโคนม
ที่กาญจนบุรี
ก็เมื่อวานนี้นายกเพิ่งขอบคุณคุณอนุทิน
ใช
ที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าไม่ได้เป็นความขัดแย้งนะ
่
ที่จะเอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติด ถึงแม้คุณอนุทินจะบอกมันจะมีขั้นตอนกรรมการต่างๆซึ่งถ้าจะเอากลับไปมันต้องย้อนกลับไปดูเมื่อครั้งนั้นที่มีการปลดล็อก
ว่าทำไมทุกคนมติเอกฉันท์เลย
ตนเองก็จะเสนอเหตุผลและสุดท้ายมติเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นก็ต้องถือมติ อย่างเป็นทางการแต่คุณเศรษฐานี่ขอบคุณคุณอนุทิน
ก็ทวีตเลยค่ะบอกว่าก็ขอบคุณต้องคำนึงถึงทุกฝ่ายต้องมีการพูดคุยกันในรายละเอียดรัฐบาลเอาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้งขอบคุณท่านรองนายกอนุทินที่ช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันมาโดยตลอด
อ้าวท่านผู้ชม นี่